สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับรายการดวงพาไปและอาจารย์ต้นอีกครั้งนะครับ ถ้าจะพูดถึงในเรื่องของกุมารทองไม่เอ่ยถึงชื่อวัดนี้คงเป็นไปไม่ได้นั่นคือวัดอรัญญิการามหรือวัดสามง่ามอำเภอดอนตูมจังหวัดนครปฐม สถานที่แห่งนี้เป็นเจ้าตำรับอันดับหนึ่งในเรื่องของการจัดสร้างกุมารทองที่มีพุทธคุณที่เป็นที่เรื่องชื่อลือชาดังไกลไปถึงต่างประเทศวันนี้อาจารย์จะพามาเปิดตำนานกันครับ สำหรับความเชื่อเรื่องกุมารทองเป็นความเชื่อที่มีมาตั้งแต่โบรโบราณมายาวนานคนไทยมีความเชื่อเรื่องการเลี้ยงพูดผีปีศาจไว้บูชาไว้ใช้งานเพราะฉะนั้นกุมารทองจึงเป็นหนึ่งในความเชื่อที่ถูกสืบทอดกันมาและในการจัดสร้างกุมารทองในยุคแรกเป็นการจัดสร้างกุมารทองจากการนำศพเด็กทารกที่ตายในท้องแม่พาเอาศพเด็กนั้นออกมาย่างไฟก่อนที่จะรุ่งสางหลังจากนั้นทำการลงรักปิดทองลงอักขระคาถาอาคมจึงเป็นที่มาของชื่อที่เรียกว่ากุมารทองนั่นเอง ในการจัดสร้างกุมารทองยุคหลังได้มีการปรับเปลี่ยนไปไม่ได้ใช้ศพเด็กในการจัดสร้างแต่อย่างใดแต่เป็นการใช้วัตถุอาถรรพ์ในการจัดสร้างเช่นดินเจ็ดป่าช้าผงเถ้ากระดูกผ้าห่อศพเป็นต้นในการจัดสร้างเพื่อเป็นพุทธคุณและให้เกิดความขลังเกิดความศักดิ์สิทธิ์ในตัวขององค์กุมารทองนั่นเอง ครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่กับหลวงพี่ชิดนะครับซึ่งเป็นพระที่อยู่ที่วัดสามง่ามแห่งนี้วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์หลวงพี่กันนะครับนมัสการหลวงพี่ครับหลวงพี่ครับทำไมกุมารทองที่นี่เนี่ยถึงมีชื่อเสียงโด่งดังครับ
จริงๆก็คือกุมารที่เนี่ยโด่งดังมาแต่ตั้งแต่สมัยหลวงปู่ตีแล้ว ไม่ใช่ปัจจุบันก็คือใน ยุคที่ว่าสองพันห้าร้อยมาแล้ว
ครับ
คือเกี่ยวกับค้าขาย
ครับ
คนจีนก็ นิยมทางวัดสามง่ามเนี่ยจะเกี่ยวกับไม่ใช่ เน้นโชคลาภเท่าไหร่จะเป็นการค้าขายขอจะสำเร็จมากกว่า อ่าแล้วก็ชื่อเสียงก็คือหมายถึงว่า เวลาคนมาขอแล้วเนี่ยจะสำเร็จเป็นส่วนมาก
อืมเคยได้ยินมาว่าวัดนี้เนี่ยมีมวลสารพิเศษในการจัดสร้างกุมารทองใช่ไหมครับหลวงพี่
ใช่จ้ะโยมก็คือกุมเอ่อมวลสารที่นี่ต้องทำเป็น ดินเจ็ดป่าช้าอยู่แล้วคืออันดับแรกคือต้องมีดินเจ็ดป่าช้า
ครับ
ดินเจ็ดป่าช้าคือดินเจ็ดวัดนั่นแหละ
อืม
อืมเจ็ดวัดแล้วก็ ดินขุยปู
อืม
ขุยปูเป็นขุยจากรูขึ้นมา
ที่ปู่เขาทำรูใช่ไหมครับ
ใช่ใช่แล้วก็เจ็ดแห่ง
อืม
แล้วก็ดินเจ็ดท่าเจ็ดท่าก็เป็นท่าน้ำท่าเรือท่ารถไฟอะไรเงี้ยประมาณเนี้ย
คือในการจัดสร้างกุมารทองแต่ละรุ่นก็จะใช้มวลสารปลุกเสกเป็นแบบนี้หมดเลยใช่ไหมครับ
คือ ใช่ครับทุกรุ่นต้องมีมวลสารแบบนี้หมดเลย
อืม
อย่างอธิอธิธาตุเนี่ยของคนเนี่ยก็คือสมัยก่อนเนี่ยหลวงพ่อเตท่านจะจะไม่ใช้เป็นเด็กของเด็ก
อืม
หรือว่าเป็นของทั่วไป
ครับ
คือหลวงพ่อเตท่านจะใช้นิยมเกี่ยวกับคนที่มีชื่อเสียง
อืม
ในเขตบริเวณตำบลหรือว่าเป็นทหารพลเรือน
อืม
ยศถาบรรดาศักดิ์เกี่ยวกับพวกนี้
ครับ
อืม
หลวงพี่มีอะไรจะแนะนำสำหรับคนที่อยากที่จะเริ่มบูชากุมารทองไหมครับ
ก็คือกุมารทองวัดเนี้ยเราต้องศึกษาก่อนศึกษาเกี่ยวกับกุมารทองวัดสามง่ามก่อน อันดับแรกเลย ก็คือเรามีความศรัทธาหรือเปล่า
ครับ
ถ้ามีความศรัทธากุมารก็คือเราต้องศึกษาเกี่ยวกับกุมารด้วย
ครับ
คือวิธีการเลี้ยงวิธีการดูแลเกี่ยวกับกุมารแล้วก็ต้องดูว่ากุมารเนี่ยชอบอะไรกุมารเราบูชาแล้วเนี่ยกุมารเราชอบอะไร
อืม
แล้ว ขอแล้วเนี่ยท่านชอบอะไรสมมุติว่าเราบนสักอย่างหนึ่ง สมมติว่าบน เค เอฟ ซี
ครับ
ถ้าเกิดได้นะคือแสดงว่าชอบ
อืม
เราต้องบนไปเรื่อยๆบางทีก็เปลี่ยนอาจจะเปลี่ยนแม่พิซซ่า
อืม
ช็อกโกแลตอะไรเงี้ยคือถ้าจะชอบมาก
อืม อืม แล้วเราต้องถือเรื่องสัจจะด้วยไหมครับ
เป็นสำคัญเลยสัจจะเนี่ยคือเราบนต่อครั้งเนี่ย สมมติว่าเราบน มีโชคแล้วกันมีโชคอยู่ครั้งหนึ่งถูกหวยแล้ว แต่ไม่ให้
อืม
งวดต่อไปก็อาจจะไม่ได้
อาจจะไม่ได้
ใช่คือ ถูกปั๊บให้ปั๊บเลยอันนี้คือเป็นสิ่งที่ดีมากเลยสัจจะอืมประมาณเนี้ย
อืม ก็คือคนที่เริ่มจะบูชากุมารทองก็อันดับแรกก็คือต้องมีความพร้อมก่อนมีความเชื่อนะครับแล้วก็ให้มีสัจจะในตัวเองเพราะว่ากุมารทองเนี่ยเวลาเราขออะไรเราก็ต้องให้สิ่งนั้นกลับคืนไปหลวงพี่ฝากไว้นิดนึงครับสำหรับคนที่เขาเรียกว่าบูชากุมารทองอยู่แล้วแต่ว่าไม่ค่อยไม่ค่อยใส่ใจเหมือนละเลยอะไรอย่างเงี้ยอืม
ก็คือ วิชานี้คือหลวงปู่เตหลวงปู่เย้มท่านก็จะบอกเสมอว่า มันบน มันเรียกมันใช้สามอย่างเนี้ยสำเร็จแน่นอน
ครับคุณผู้ชมนี่ก็เป็นที่มาที่ไปของตำนานกุมารทองนะครับแห่งวัดสามง่ามนี้นะครับถ้าสนใจก็สามารถมากราบหลวงพ่อเต๋นะครับแล้วก็มาเยี่ยมชมกุมารทองที่นี่ได้นะครับวันนี้ก็ขอบคุณพระอาจารย์มากนะครับ
ใช่
ครับ เอาละครับคุณผู้ชม และที่อยู่ด้านหลังนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง secret ของวัดแห่งนี้นะครับ นั่นก็คือพิพิธภัณฑ์กุมารทองนะครับ ซึ่งเป็นที่ที่รวบรวมกุมารทองตั้งแต่รุ่นแรกที่หลวงพ่อเต๋เป็นคนสร้างนะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยยังไม่เปิดให้เข้าชมนะครับ จะเปิดให้เข้าชมอีกทีก็คือปีหน้า อย่าลืมนะครับ มาขอพร มาไหว้ มาชม คุณจะได้เฮงกลับไปแน่นอน เป็นไงกันบ้างครับสำหรับตำนานความเชื่อเรื่องราวเกี่ยวกับกุมารทอง สำหรับใครที่เลี้ยงกุมารทองอยู่แล้ว วันนี้ก็คงได้เคล็ดลับดีๆกลับไป และสำหรับใครที่กำลังจะเป็นมือใหม่กำลังที่จะเริ่มเลี้ยงหรือบูชา ก็ขอให้คิดที่ดีๆนะครับ ก่อนที่จะเลี้ยง อาจารย์ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเพจและ YouTube ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ